มีก็คือตัวหนึ่งที่เป็นเบอร์โทรศัพท์
ครับ
อีเมล
ครับ
สิ่งที่เป็นก็คือรูปหน้าเราหรือ biometric
อันนี้ข้อมูลตัวนี้ไม่มี
ไม่มีเพราะตัวหนึ่งที่เป็นตัวความปลอดภัย2ชั้นก็คือเอา2อย่างเนี่ยมามัดรวมกัน
ครับ ครับ
นะให้เวลาประมาณ3เดือน
ครับ
ในเรื่องของการปรับปรุงหมายเลขโทรศัพท์
ครับ
แล้วเรามีแผนที่จะใช้เร็วๆนี้นะครับ
เพราะว่าถ้าเราขึ้นระบบใหม่นี้หมายเลขของท่านไม่ถูกต้องในระบบ
ครับ
ท่านอาจจะไม่ได้รับ OTP
ถูกต้องกลางเดือนธันวาหรืออย่างช้าที่สุดไม่เกินต้นเดือนมกราครับ
ครับผม
ชอตัวแรกครับก็คือเช็ค ไอ้นี่ง่ายเลยครับขอสไลด์ถัดไปเลยครับเช็คก็คือเข้าไป
ครับ ครับ
Agent เว็บไซต์
ครับ
มันจะมีปุ่มตัวหนึ่งในเรื่องของหมวดในเรื่องของความช่วยเหลือหรือเข้าไปในเรื่องของ iMO ในเรื่องของการติดตั้ง
ครับ ครับ
หลังจากนั้นมาพอคลิกมาเสร็จปุ๊บระบบจะโชว์ตัวที่เป็นหน้าตรงกลางว่า
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ปัจจุบันเป็นอะไร อีเมลปัจจุบันเป็นอะไร
ต้องไปเช็คให้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือเช็ค
เช็คคุณ
พอชอที่2ก็คือชัวร์ถ้าไม่ถูกต้องง่ายๆครับคุณเคเคเปลี่ยนมือถือหรือเปลี่ยนอีเมล
ครับ ครับ
แล้วไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะรับไหม
ครับ
มันจะมี OTP วิ่งไปที่เบอร์มือถือนั้น
ครับ
หรืออีเมลใหม่นั้น
ครับ
แล้วก็ confirm ว่ามีผลทันที
ครับโอเค
นะครับนั่นคือตัวที่3ครับก็คือใช้
ครับ
หลังจากที่เราเช็คแล้วเราชัวร์แล้วเราก็คือใช้ก็คือ login ครับปกติเราจะเห็นหน้าจอตรงกลาง OTP
ครับ
เราเลือกรับได้2อย่างคุณเคเคมือถือก็ได้อีเมลก็ได้หลังจากที่เรากรอกไปเสร็จปุ๊บเราจะเข้าระบบได้ปกติเหมือนเดิมช่วยแรก
ครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หงุดหงิดอย่ามายุ่งกับฉันเรามีปุ่มติ๊กนะว่า12ชั่วโมงไม่ต้องมายุ่งกับฉันไม่ต้องมี OTP มา
ครับ
นั่นคือตัวแรกอันที่2คือ
คือหลังจากที่ทำ OTP แล้วอีก12ชั่วโมงเนี่ยขอใช้อันนี้เหมือนเดิมไม่ต้องมาขออีก
ครับ ใช่แต่เราต้องติ๊กนะแต่เราต้องติ๊กอันที่2คือเราสามารถใช้
ต้องติ๊ก
Biometric
ครับ
พอ Biometric เนี่ย
ใครที่ไม่อยากใช้ OTP ก็สแกนหน้าเอา
ใช่ แต่เพื่อความปลอดภัยเราให้ Biometric อยู่ที่30วันยกตัวอย่างเช่นผมไปทำ Biometric วันที่1ธันวา
ครับ
หลังจากนั้นมาวันที่31ธันวาเขาจะถามเราอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า30วันเราก็ไม่ต้องใช้
เพราะฉะนั้นเกิดสมมุติเราไปอัพหน้าเรามาใช่ไหมทีนี้เกิน30วันใช่ไหมแหมเดี๋ยวนี้แค่เทคโนโลยีมันเยอะไงนะครับทำให้หน้าตัวเองเด็กลง
ครับ ไม่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสแกนหน้าทุกๆ30วัน
ใช่ครับหรือก็ใช้ OTP ช่วยในมุมของการทำงานก็คือเราจะมีใบสรุปหน้าเดียว
โอเคเดี๋ยวนี้โอ้โห ครับ
เราจะมี iMO Smart เราจะมีการอบรมแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือติดคำถามอะไรเราจะมี Line iMO Division 21 Division ของเราตรวจสอบได้เป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยความปลอดภัย2ชั้นคืออะไรทำไมต้องเข้าวิธีการใช้งานเป็นยังไงบ้างลำดับเหตุการณ์ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วก็4เคล็ดลับแนะนำ
ครับ ครับ
จะตั้งทำอะไรต่างๆอะไรมาแล้วก็คำถามที่เจอบ่อยๆ
ครับ
iMO Smart เราคีย์ไอ้ตรงช่องที่ให้กรอกมาว่าความปลอดภัย login เข้าระบบหรือ OTP คีย์อะไรก็ได้
ครับ
นะครับหน้าแรกก็จะออกมาเหมือนเดิม
ครับ
นะครับนั่นคือตัวช่วยเพราะฉะนั้นหน่วยสามารถขอรหัสการเข้าเลขาหน่วยได้
ครับ ครับ ครับ
ถ้าขอได้ตรงไหนบ้างก็คือส่งไปที่อีเมล th.ds-info@a.com นะครับแต่ถ้าในกรณีที่เขาไม่ชอบ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เตือนบ่อยเลยก็คือติ๊กไว้12ชั่วโมงไม่ต้องมาเตือน1เครื่อง
ครับ
สามารถใช้ได้พร้อมกัน 5 user ในหน้าจอผมบอกว่าต้องมี
อา
1 คนเท่านั้น ซึ่งสามารถไปผูกกับ
อืม
Biometric ได้
โอเค
แล้วก็ที่เหลืออีก 4 รหัส
ครับ
ก็คือต้องใช้ OTP
ครับ
อีกข้อมูลหัวหน้าหน่วยก็จะไม่หลุดไปนะเราจะแยกเป็นลิ้นชักแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนด้วยความปลอดภัยครับ
ครับ อืม อย่างงี้
Password 90 วันยังต้องเปลี่ยนไหม
ครับครับ
ต้องเปลี่ยนนะ 4 ชอคืออะไรครับ ก็คือ 1 เช็ค
ครับ
เช็คจาก agent เว็บไซต์เช็คจาก iMO เช็คว่าเบอร์โทรศัพท์ปัจจุบันเป็นเบอร์อะไรอีเมลเบอร์ปัจจุบันเป็นเบอร์อะไร
ครับว่าถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ครับ
หลังจากนั้นมาก็แก้ให้ชัวร์
ครับ
แล้วก็เริ่มใช้
ครับ
แล้วเราก็จะมีตัวช่วยมากมาย 12 ชั่วโมงไม่ต้องเตือนมาใช้ Biometric แล้วก็จะมีส่วนสนับสนุนจากข้างหลังคอยช่วยเหลือตลอด